อันยองค่ะ วันนี้ฮุนโซมาพักอยู่ที่โรงแรมวาเนเชียนนะคะ จะมารีวิวให้ชมห้องที่วาเนเชียนเป็นยังไงนะคะ พักกับน้องชิลิงนะคะ Hi ชิลิง
Hello.
<laughs> เป็นไงบ้างคะคืนนี้พักที่โรงแรมวาเนเชียน
ในเชียนก็โอเคแล้วค่ะ
เรามาดูห้องน้ำที่โรงแรมวาเนเชียนก่อนนะคะ ตรงนี้
ตรงนี้เป็นมุมแต่งหน้าของชิลินนะคะ
นะคะแต่งหน้าแบ๊วๆนะคะ เราเดี๋ยวฮุนโซจะพาไปชมห้องข้างในนะ คะ
The Mirror of the Mirror ค่ะ The Mirror of the Mirror
ก็ที่มารีวิวตามคำเรียกร้องของเจ๊ต่อยดีเจนะคะ จิหลิงพาไปชมห้องด้านในกันดีกว่านะคะ นี่คือห้องน้ำนะคะ
อ๋อห้องน้ำค่ะอ้าวเราจะมีห้องอะไรวะอุจจาราวดีศรีรัตนาศรีสาวรีค่ะ
นี่คือห้องอุจจาระนะคะ
ห้องอุจจาระค่ะแล้วต่อไปก็จะเป็นแบบว่า อาจจะรกนิดนึงเรียงคู่ค่ะชิลินกับ
ฮุนโซค่ะ
คุณโซค่ะ
นี่นะคะ เป็นสองเตียงนะคะ
เหมือนฮาเลมนะคะมันอยู่ในราชวงศ์หลุยที่18นะคะ
หลังจากที่เราไปปาร์ตี้ที่ D2 เราก็เลยมาเปิดห้องเชิดๆพักอยู่ที่วานิเชียนะคะ นี่ แล้วตรงด้านนู้นก็จะเป็นแบบว่า มุมนั่งเล่นชิลๆ
ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่านี่ค่ะ Some drink if you want to some drink แล้วก็ดื่มสปาใครต้องการดื่มอะไรใช่ไหมจ๊ะ
ของ โคกไลท์
Coke.
ห้องก็จะเป็นสไตล์แบบว่าวิกตอเรียนเบาๆนะคะ ความเก๋ของเวเนเชียนะคะ ก็จะแตกต่างกับที่โรงแรมอื่นนะคะ ถ้าใครมาที่มาเก๊าก็วาเนเชียนก็เป็นหนึ่งในโรงแรม top ที่ไม่ควรจะพลาดที่จะมาพักนะคะ เพราะว่าข้างล่างก็จะเป็นมีการนั่งร่องเรือเหมือนอยู่เวนิสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เหมือนเป็นเวนิสแห่งเอเชียนะคะ
Coke ไหม ma'am? Cheers.
Cheers!
เราสองสาวก็ ขอตัวไป
สองสาวเล่าเรื่องอีอี
<laughs> อีอีเล่าเรื่องอีอีนะคะ
ขอจบภารกิจเป็นเท่านี้นะคะ
ค่ะยังไงก็ Have good night ค่ะ
Bye good night หวานอาน
หวานอ่านมั่ว